ก็เปิดตัวมาแบบหล่อเท่อีกแล้วอะครับน้องๆวันนี้พี่ก็อยากจะบอกว่ามันมีน้องชายน้องรักของพี่อะครับมันถึงกับขั้นต้องมาขอให้พี่แบบมารีวิว reaction อะไรแบบเนี้ยก็คือแบบน้องพี่มันก็แบบไม่ค่อยแบบดังเท่าไหร่เลยก็คือแบบอยากจะให้พี่ช่วยดันแบบอะไรอย่างเงี้ยให้ดังนะทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะมาฝากช่องน้องชายของพี่หน่อยนะครับทุกคนอาจจะไม่รู้จักเพราะว่าฝีมือก็ไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเปิดตัวมาเหมือนเด็กแรปเลยเป็นไงหล่อเท่ปะฮะเดี๋ยวก็ขอเปิดตัวแบบอลังการหน่อยละกันนะครับน้องๆแบบเสยผมหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยมานับพร้อมกันเลย3 2 1เฮ้ยคุณช้างคุณแผนไม่ใช่นะโอ๊ยเดี๋ยวขอเซ็ตผมแป๊บนึงนะไม่หล่อเลย ไง หล่อเท่ปะ เป็นไงหล่อเท่ละสิฮ่าตัวตึงพระนครอย่างท่าน BIKII วันนี้ก็มาแล้วนะครับวันนี้ก็จะมา reaction จะบอกว่าน้องชายของพี่นะได้อุตส่าห์มาขอกันขนาดนี้ไม่ทำก็ไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขาเป็นช่องไหนนะฝีมือจะดีหรือเปล่าก็ถ้าดีก็ติดตามถ้าไม่ดีก็แบบไม่ต้องติดตามก็ได้นะทุกคนนะไปดูกันเลย โอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องมหาเทพ RUOK อีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะเหตุผลที่พี่ได้มา reaction ในรอบนี้เป็นครั้งที่2คลิปที่2นะครับก็คือเหตุการณ์นี้
พี่ผมทำโคตรสุดเลยพี่ต้อง reaction แล้วพี่ไม่คลิปเนี่ย
Are you okay ไง
มันก็เท่อยู่นะ
ใช่ผมอดหลับอดนอนแบบผมหลับคาคอมอะพี่วันเนี้ย
เอาทรงผมหายเฮ้ยเจ๊
เพิ่งตื่นมาเนี่ย
แล้ว
หลับคาคอมพี่วันนี้อะ reaction หน่อยพี่คลิปนี้ผมสุดเลยอะ สุดจริงนะเว้ยพี่สุดจริงผมบอกแค่นี้แหละเอฟเฟกต์สุดจริง
ขอ reaction
พี่ดูปะหรืออะไรดูไหมเดี๋ยวผมตีให้ดูได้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 พี่แต่ผมบอกเลยว่าโอ้โหสุดในรุ่นสุดตั้งแต่ผมทำมาละ
reaction Are you okay
เอ้า กลับมากันแล้วเหรอเป็นไงก็แบบถึงกับขั้นมหาเทพ RUOK ก็ต้องมาแบบให้ท่าน BIKII ฝากให้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนตอนนี้ subscribe เขาอยู่ที่แบบแค่4.9 ล้านเองแค่นะแค่4.9 ล้านนะครับพี่เชื่อว่าถ้าคลิปนี้พี่ลงไปนะครับ RUOK จะถึง5 ล้านนะครับพี่มั่นใจอยู่แล้วว่า100,000 Subscriber เนี่ยมันจะมาจากของพี่แน่นอนนะครับพี่ก็ไม่ได้แบบ พูดเล่นเลยบอกเลยว่าเรื่องจริงนะครับรอดูนะคลิปนี้ลงไปนะครับ Are you okay เดี๋ยวจะไปแตะ5 ล้าน sub ช่วยกันดันช่วยกันโถมนะครับใครที่รู้จักอยู่แล้วก็ไปโถมให้หนักกว่าเดิมให้ยอดวิวมันพุ่งกระฉูดใครยังไม่รู้จักก็เข้าไปดูซะถ้าไม่รู้จัก Are you okay ในยุคนี้ก็แบบไม่ต้องคุยกันแล้วนะเพราะว่าน้องเนี่ยแบบไปอยู่ไหนมาหรอฮัลโหล แล้วอายุบอกว่าคลิปนี้เวอร์ที่สุดในจักรวาล ที่ทำมาพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันได้ยินมาแว่วๆว่าคลิปนี้จ้างคนตัดต่อประมาณ 200,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะตึงขนาดไหนแล้วพี่ก็ว่างั้นๆนะเพราะว่าฝีมือก็เท่าๆเทียมกันกับพี่เลยโอเคมาเดี๋ยวไอ้เท่าล้าน sub อย่างท่าน BIKII จะมาโชว์นะครับวันนี้ว่า R U OK มันพอใช้ได้หรือเปล่าไป let's go
เฮ้ยทุกคนวันนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มานำเสนอเว้ยก่อนอื่นเลยนะครับให้น้องๆดูเพชรของพี่นะครับตอนนี้มีเพียง2เพชรเท่านั้นนะทุกคนให้เราไปที่โปรไฟล์ของเราที่ด้านบนซ้ายนะครับหลังจากนั้นให้กด copy UID ไว้ครับ หลังจากที่เข้ามาหน้าเว็บ24 Store ครับก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยนะครับสามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้ง่ายๆเลยทุกคน หลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็ให้มาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน to Wallet ได้เลยนะครับคลิกเข้าไปเลยหลังจากที่เข้ามาหน้าเติมเงินครับทุกคนจะเห็นเบอร์ wallet อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถโอนเงิน wallet เข้าไปที่เบอร์ตามตรงนี้ได้เลยครับหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จนะครับเราจะได้เลขอ้างอิงแบบนี้นะฮะให้น้องๆทุกคนเอาเลขอ้างอิงครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยครับผมหลังจากเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ให้กลับมาหน้าแรกเลยครับแล้วเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าสุ่มเพชร Free Fire ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับหลังจากนั้นก็ให้เอา UID ที่เรา copy นะครับวางลงในช่องใส่ UID ตรงนี้เลยแล้วกดเข้าสู่ระบบครับผม หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะเราก็จะเห็นชื่อตัวละครของเราอยู่ตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มทำการสุ่มได้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าดวงพี่จะดีขนาดไหนเว้ยทุกคนหลังจากที่เรากดเริ่มสุ่มนะฮะระบบก็จะทำการหมุนกงล้อไปอย่างนี้อย่างนี้แล้วไปถึงครับ 3,697 เพชรนะครับน้องๆเราก็กดโอเครับเพชรได้เลยนะทุกคนดวงคนมันจะดีนะฮะ เอาละกงล้อหมุนแล้วนะครับน้องๆทุกคนมาดูดิว่าพี่จะดวงไหมแล้ว 3,697 เพชรอีกแล้วปัมพามมันก็สุดยอดเหลือเกินเว็บนี้ ทุกคนว่าไงอะทุกคนว่าพี่จะได้อีกหรือเปล่าก็ดวงพี่มันมานะวันนี้พี่ดูทรงแล้วดวงพี่มันมาเฮ้ย 3,697 เพชรอีกแล้ว3ครั้งเฮ้ยถ้าใครยังไม่สุ่มรีบไปสุ่มเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเว็บมันกำลังบั๊กเว็บมันกำลังบั๊กแน่นอนรีบไปสุ่มกันเลยเร็วๆเลยทุกคนหลังจากที่เราสุ่มกงล้อเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมกันดีกว่าครับว่าเพชรเข้า ID พี่หรือเปล่านะครับน้องๆทุกคนจาก2เพชรนะ1 2 3ปั๊บ 11,268 เพชรตบมือสิรออะไร สำหรับใครเนี่ยที่อยากดวงดีเหมือนพี่นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ24 Store ไปลองเล่นกันได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสุ่มของรางวัลบัตรเติมเกมเติมเกมออนไลน์อะไรทุกอย่างมีครบจบที่เดียวครับ24 Store ครับไปใช้บริการกันได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าไป
โอเคทุกคนเข้ามาหน้าคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูเปิดฉากมาดูดิดูภาพเปิดฉากมาดิทำไมมันแบบ เฮ้ยนี่ Free Fire หรอไม่ใช่นะแปลกๆโอ้นี่มันเครื่องบินไปเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยครับทุกคน let's go โห โห เฮ้ยเฮ้ยมีโอ้โหเวอร์นะ หัวหนึ่ง หัวสองอุ้ย หัวสามเฮ้ยหัวสามไม่ล้มได้ไง เฮ้ย ยัดแค่เฮ้ยฉากอย่างอลังการ โอ้โห ฉากโคตรสวย ขอกระซิบว่าฉากอะพี่เป็นคนถ่ายเองรู้ป่ะ <laughs> โอ้โห โอ้มีสเก็ตทุกคนอันนี้พี่ก็ถ่ายทุกคนขอเครดิตหน่อยรับกันนะครับอายุโอเคอะไรอย่างงี้เฮ้ย เย็นมีไฟด้วย โอ้โหไอ้เท่าตกใจเลยไอ้หลานตกใจเลย เออ เออ เย็นแค่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเหมือนโอ้โห เหมือนก้มผูกเชือกรองเท้าอะครับ
นะโมพุทธายะ
เฮ้ยพุทธพุทธยาด้วยเฮ้ยเอาดิผีหลอกผีหลอนอายุโอเคผีหลอกอายุโอเคหลอนเฮ้ยถือค้อน ฉากเมื่อกี้พี่เลยฉากเมื่อกี้พี่ถ่ายเลย ใช่หรือเปล่ากูหรือเปล่าวะ สวย ปืนพกด้วยสองพกด้วยโอ้โห แย่งเอาพันล่างมันอุ้ย อย่าบอกว่า บ้าไปแล้ว โอ้โหโคตรไกลวางเป้าโคตรนิ่ง เออมาดิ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 เอฟเฟกต์สุดจัดเกินอุ้ยอีกนัดนึงกูลากเป้าโคตรสวยหมุนอย่างเงี้ย โห แล้วเอฟเฟกต์เมื่อกี้แยกเงาพันล่างแยกเงาสามล่างแล้วแบบเป็นแบบสามสีด้วยนะ เวอร์เกิน ใครเขาจะไปตามคุณทันล่ะเฮ้ยคุณเพิ่ม พี่ไม่คิดว่าจะเวอร์ขนาดนี้นะ นี่ มันมิติใหม่แล้วนะนี่มันเวอร์โพด อุ้ยไอ้วอหน้าหลังด้วยโอ้โหในแรงยังแบบมีอารมณ์ทำ เฮ้ยโอ้โห ธงประเทศไทยเอาใจพี่ไปเลยโอ้โห ถ้าเป็นธงอินโดอะไรอย่างเงี้ยกดอันติดตามเลย unsubscribe ทันทีเลยไอ้ร้านไม่ติดตามแล้วนะบอกเลยถ้าเป็นธงอินโดสะบัดขึ้นมาเมื่อกี้ไม่ได้ โอ้โห เฟกโคตรโก้ นี่ไง บ๊อบ เฮ้ย Doctor Strange เฮ้ยโอ้ย อุ้ยเมื่อกี้ต้องใช้เสียงโจ๊กเกอร์หัวเราะยาวๆกว่านี้ปื้มแม่งจะโคตรโคตรสุดเลยแบบฮ่า ไปเลยเป็นเสียงโจ๊กเกอร์ยาวๆอ่ะ แล้วทำให้มันเสียงเป็นก้องๆแบบก้องๆโอ้พี่บอกเลยสุดจัด โห เวอร์ไปเป้า เล่นแบบนี้ใครจะเล่นด้วยครับ โห เอฟเฟกต์ไม่ซ้ำเลยนะ โห อุตส่าห์ว่าอยากจะทำ คลิปไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยครั้งก่อนลง mod แล้วก็ทำแบบมีตัดต่อแยก3ร่างตอนนี้ กูตามไม่ทันละ ตามไม่ทันอยู่แล้วรอบนี้หนักกว่าเดิมอุ้ยโหโยกสวยมาก นี่ไงอีกตัวหนึ่ง ปั๊บโอ้โห กดท่าด้วย โอ้โหนี่ไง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 อู้ชอบเปลี่ยนท้องฟ้าแบบเนี้ยโคตรชอบเลย ปั้ม ตัวเลขทำไมมัน ขนาดนั้นวะ ชอบเสียงตึง เฮ้ยมุมนี้
เคดันเข้ามาแล้วลูดหัวเข้าไปแล้วแจสเปอร์ล้มนกดาวลงมาอย่างนี้ปาดขวามาอีกหนึ่งทีดันเข้ามาประชิดแล้วจะซ้ำศพหรือเปล่าปิดไอวอลมาปาดออกซ้ายตรงนี้ยิงรูดเข้าไปกูโอเคครับเกือบโดนแล้วครับ
เฮ้ย ได้ออกคลิปปื้มอีกแล้ว
เปิดไอวอลออกมาแล้วหันขวามาเจอดาร์กไซด์แล้วลูดเข้ามาเก็บ headshot ไปอีกโหลดข้างหลังเข้ามาครับว่าไงครับผมเอสตูโอโดนลูดหัวมาแล้วเก็บน็อกดาวน์ทางด้านของเอสตูไปได้แล้วโอ้โหสะบัดหันกลับมาเรียบร้อยครับอายุโอเคเก็บเป็นคอทรีคิวสี่หัวอีกหนึ่งที
ขนลุกเลยทุกคนไอ้เหี้ยเห็นปะเนี่ย ขนลุกจริงขนลุกจริงเมื่อกี้ ทำไมพี่ภาคดีขนาดนั้นวะทุกคนโอ้โหที่ท่าน BIKII มัน no one no god ภาคให้ใครคนนั้นเกิดอ่ะทุกคนเข้าใจปะ นี่ไฟโหไฟฟูฟูอย่างงี้ด้วย สุดจัดโคตรเวอร์ พี่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพี่เลยนะที่พี่สามารถปั้นปื้มมาได้จนถึง4,900,000 sub นะก็ไม่ต้องขอบคุณนะครับพี่ก็รู้อยู่แล้วว่าพี่แบบมีผลมากๆเลยกับช่อง RUOKFF นะครับที่แบบประมาณว่า reaction ทีหนึ่งคนก็จะติดตามขึ้นประมาณล้าน sub อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ช่วยแบ่งมาช่องกูหน่อยได้ไหมล่ะ อยากล้านกับเขาไวๆเหลือเกินนะครับน้องๆไอ้ล้านคนนี้มันก็มีหัวใจนะ โอ้ย หมั่นไส้มึงเก่งเกินไปหรือเปล่าวะไม่กล้าทุบคอมเคยทุบโต๊ะแล้วแม่งคอมค้าง คลิปพัง โอ้โคตรสวย ยอมจริงยอมจริงเอฟเฟกต์รอบนี้ปื้มมันจะมีมันจะไปได้ไกลกว่านี้ยังไงวะพี่ถามหน่อย 4,860,000 sub ครับตอนลงคลิปลงรอบนี้ไปพี่หวังว่าลงคลิปนี้ไปพี่จะเห็น RUOK 5 ล้าน sub นะครับโอเคเว้ยทุกคนก็พี่หวังว่าพี่จะได้เห็น5 ล้าน subscriber หลังจากที่พี่ลงคลิปไปไม่เกิน2วันพี่ขอร้องว่าให้ช่วยกันโถมติดตามด้วยพี่เชื่อว่าก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยที่มาจากพี่แต่ว่าทั้งหมดของพี่อ่ะก็คือทั้งหมดของปื้มเหมือนกันหมายถึงคนติดตามนะคนที่รู้จักพี่ก็ต้องรู้จักปื้มทั้งหมดอยู่แล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้โอกาสพี่นะครับแล้วก็ช่วยดันช่วยสนับสนุนช่องพี่นะครับให้มาไกลได้มากถึงขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณหลายๆคนที่ก่อนหน้านี้พยายามผลักดันแล้วก็ support BIKII มาตลอดนะครับต้องบอกว่าไม่เคยลืมบุญคุณทุกคนเลยไม่ว่าจะเล็กจะน้อยมีความเกี่ยวข้องเล็กน้อยนิดน้อยขนาดไหนนะครับจนถึงวันนี้จำได้ทุกคนนะก็ อยากจะฝากบอกว่าน้องๆทุกคนที่พยายามดันตัวเองอยู่นะครับสักวันหนึ่งมันจะเป็นวันของน้องนะเว้ยไม่ต้องท้อพยายามต่อไปไอ้หลานคนนี้เป็นกำลังใจให้เข้าใจปะเนี่ยแต่ก่อนอื่นก็มาช่วยกันกดไลค์คอมเมนต์พี่ด้วยละกันก็เนี่ย M8N อะไรเนี่ยคนกดไลค์ 10,000 เนี่ยโอ้โหกูคงพี่1,000ก็บุญละอะ มาเดี๋ยวพี่จะมาคอมเมนต์ครับตรงนี้นะช่วยกันมากดไลค์กดติดตามกดตอบกลับด้วยนะครับผมมาติดตาม RUOK ด้วยนะครับน้องๆทุกคนเด้อช่วยกันสนับสนุนนะครับขอบคุณจริงๆครับในอาทิตย์นี้อาจจะมี reaction 2คลิปนะครับก็คือคลิปของ RUOK นะครับเพราะว่า RUOK เป็นคนขอมาโดยตรงเลยไม่ทำคงไม่ได้นะครับน้องๆทุกคนพี่ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะแบบ RUOK จะแบบขอให้พี่ reaction โดยตรงขนาดนี้นะก็เป็นเกียรติของพี่อย่างมากขอบคุณน้องปื้มด้วยจริงๆนะครับผมหลังจากคลิปนี้ลงไปก็จะมีอีกทีนึงคือวันอาทิตย์อยากเห็น reaction ของช่องไหนต่างประเทศคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพี่จะจัดให้แน่นอนครับน้องๆทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันที่5 ล้าน sub ช่อง RUOK ครับผมรักทุกคนมากแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ